สวัสดีค่ะ วันนี้วิวมีรถ Toyota Revo มานำเสนอ หนึ่ง คันนะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้น ใครที่กำลังมองหารถ Smart Cab เกียร์แมนนวลอยู่นะคะ เป็นตัวยกสูงอยู่ ก็มาจัดคันนี้ได้เลย ใครสนใจนะคะ โทรมาจับมาจองกับวิวก่อนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ นะคะ บอกเลยว่าบิวจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศแน่นอน และถ้าใครจองผ่านคลิปนี้นะ บิวฟรีค่าดำเนินการค่าโอนค่าจัดไฟแนนซ์ให้เลย แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์เพิ่มจาก สามสิบ วันเป็น หนึ่ง ปีให้เลยจ้ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถภายในตัวรถกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ ไปเริ่มกันจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะ ได้เป็นตัว mid ตัวรองท็อปเลยนะคะได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ค่ะ สวยๆแบบนี้ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime แอล อี ดี มีมาให้ แล้วไฟสปอตไลท์ก็มีให้นะคะ สีขาวบางเดิมทั้งคันเหลี่ยมมุมชัดๆ ไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอน และได้ล้อเลนโซ่ไปเลยนะคะ เป็นล้อแม็กเลนโซ่นะ ได้เป็นขอบ ยี่สิบ เลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อล้อมาใส่เองนะคะ นี่บิวใส่ให้สวยๆเลยค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้นะคะมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ บันไดมีมาให้พร้อมใช้เลยนะคะ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะ คันนี้พร้อมใช้สุดๆเลย แล้วไปดูภายในกันนะคะ นี่ที่จับขึ้นนี่มีให้นะคะ ขึ้นลงสะดวกแน่นอน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และพวงมาลัยไม่มีสึกหรอเลยค่ะ และนี่คือเลขไมล์ใช้งานจริงของเขานะคะ แปดหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะ เดี๋ยวบิวจะสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันนะคะ รอชมกันได้เลย เดี๋ยวบิวสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันนะคะ บอกเลยว่าพี่ได้รถสวยรถดีไปใช้แน่นอน นี่เลย คันนี้เนื่องจากเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ก็ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะ นี่ค่ะ แล้วก็บิดกุญแจ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ไม่มีไฟโชว์เลยแม้แต่ไฟเดียวนะ ขอเบาพัดลมแอร์นิดนึง นี่นะคะ เลขไมล์ใช้งานจริงอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะคะ วิทยุเดิมแท้จากศูนย์สามารถทัชสกรีนได้นะคะ นี่ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะคะ บลูทูธได้นะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะ ก็คือเชื่อมต่อได้เยอะมากนะคะ นี่เลย ใช้งานได้จริงนะคะ ทัชสกรีนได้ปกติเลยนะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ นี่ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกค่ะ แล้วก็มีระบบการลื่นไถลมาให้นะคะ power outlet มีให้ สอง จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะ ปรับได้ หก speed เลย แล้วก็มีอ่า Eco Mode Power Mode ให้ปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะ ตรงนี้วางของได้นะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้หนึ่งนะคะ ที่พักแขนมีมาให้นะคะ แล้วก็วางของได้นะ เดี๋ยวก่อนปล่อยนะคะ จะจัดการให้เรียบร้อยเลย บอกเลยว่าก่อนปล่อยนะ พี่จะได้รถสวยพร้อมใช้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะทำความสะอาดล้างขัดเคลือบสีให้ใหม่หมดเลยนะคะ ดูดฝุ่นภายในนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ เกรด หนึ่งหมื่น โลนะ แล้วบอกเลยนะคะ ทุกอย่างจะใช้งานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟแอร์แบตเตอรี่ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะคะ นี่เลยจะเช็คให้ทุกอย่างเลยค่ะ เช็คช่วงล่างให้ด้วยนะ นี่ที่ใส่แว่นนะคะ แล้วก็ที่นั่งคนนั่งนะคะ มีกระจกให้นะ ริ้วรอยการใช้งานนี่ให้ดูไม่มีเลยนะคะ แม้แต่รอยเล็บรอยขีดข่วนนะคะ ก็ไม่มีเลยนี่ค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้าเดิมๆจากศูนย์นะคะ เบาะก็ไม่มีขาดไม่มียับเช่นเดียวกันนะ เหลือแค่ดูดฝุ่นภายในเท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ เนื่องจากเป็น smart cab นะคะ ก็สามารถเปิด cab ได้แบบนี้เลย ตรงนี้นะคะ วางของวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ มีลำโพงให้นะ ก็มีที่จับประตูให้นะคะ นี่เลยค่ะ น็อตเดิมๆ รถไม่มีโดนไข รถไม่มีชนท้ายมา ชนข้างชนซ้ายขวาไม่มีเลยนะคะ ทั้งคันเดิมหมดเลย เดี๋ยวดึงกระดูกงูให้ดูด้วยอ่ะ นี่ เดิมทั้งคันเลยค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทั้งหลังกว้างขวางนั่งสบายนะคะ เบาะหนังก็สมบูรณ์ ที่ใส่ของนะคะ เครื่องมือแม่แรงเราจะใส่ไว้ให้นะคะ ก่อนปล่อยนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็ผ้ายางมีมาให้พร้อมเลยค่ะ ทุกอย่างพร้อมใช้หมดนะคะ รถสวยรถดี คันนี้นะ ใครที่สนใจนะ ก็รีบโทรหาบิวก่อนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ นะคะ และนี่ดูแม็กไลเนอร์นะ ไม่มีช้ำเลยนะคะ แม็กไลเนอร์นี่รอนเดิมๆนะคะ สวยๆแบบนี้ รถไม่เคยบรรทุกหนักมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟท้ายก็เดิมค่ะ ไฟท้ายไม่มีแตกนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เลขสามแบบนี้เลย โลโก้ก็อยู่ครบนะ built-in กล้องถอยมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะคะกันชนท้ายก็สมบูรณ์ นี่เลย สวยมากคันนี้นะคะ แล้วบอกเลยว่าพี่ได้ราคาดีด้วยนะ อ่ะ ก่อนไปเป็นช่วงล่าง Super Flex Suspension ด้วยนะคะ นุ่มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่เลย ช่วงล่างนุ่มแน่นอนนะจ๊ะ และคันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาดีสุดๆ ออกรถศูนย์บาทกับบิวได้นะ ถ้าลูกค้าท่านใดมีเครดิตที่ดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลย เดี๋ยวบิวจะพาไปดูนะคะ ห้องเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรนะ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถดูคลิปบิวเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ มาดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะ ได้คานเดิมนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คานซ้ายขวาก็สมบูรณ์นะ แผ่นเพจก็สมบูรณ์ค่ะ น็อตไม่มีไขนะคะ และแบตเตอรี่นะคะเพิ่งเปลี่ยนให้เลยนะ วันที่แปด ยี่สิบเก้า เดือนแปดนะคะ บอกเลยว่าพี่ได้แบตเตอรี่ใหม่ไปเลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆน็อตไม่มีไขค่ะ รอยมาร์กวิศวกร คิว ซี โรงงานยังอยู่ชัดนะคะ นี่ เครื่องยนต์สะอาดไม่มีน้ำมันเยิ้ม แห้งๆแบบนี้เลยใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ดูคลิปบิวเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะว่าบิวส่องให้พี่เห็นแบบนี้เลย เหมือนพี่ได้มาดูด้วยตาตนเองเลยนะคะ สมบูรณ์มากๆ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยโดนถอดเลยนะคะ รถไม่มีชนยับชนหนักมาแน่นอนนะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงนะคะ ยังไม่เคยโดนถอดเลย รอยปั๊มโตโยต้ายังอยู่ชัดๆแบบนี้นะคะ ไม่โฟกัสเลย นี่ค่ะ รอยปั๊มโตโยต้ายังอยู่ชัดนะคะ แผ่นฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่หมดนะ เมดอาร์คนะคะ ชัดเจน สติกเกอร์จากศูนย์อยู่ครบหมดนะ ฝาเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งซ้ายขวาสมบูรณ์มากๆนี่เลย บอกเลยนะคะว่าคันนี้ใครได้ไปนะคะ รับประกันเลยไม่มีผิดหวังแน่นอนนะ เพราะว่าได้รถสวยรถดีไปใช้นะคะ และบอกเลยว่าราคาดีมากนะ ปกตินะคะ ตัวมิดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ตั้งขายอยู่นะคะ ประมาณ ห้าแสนกว่าบาทได้นะคะ แต่คันนี้พี่จะได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ตัวมิดตัวรองท็อปไปในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้านะคะ ออกรถศูนย์บาทกันไปได้เลยนะ เพราะว่าบิวฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ และถ้าใครนะคะมีเครดิตที่ดีนะคะ สามารถยื่นนะคะ เงื่อนเข้าเงื่อนไข ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวได้เลยนะ ใครอยากรู้เงื่อนไขก็ทักมาสอบถามกับบิวได้ก่อนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ เบอร์นี้แอดไลน์ได้พี่แอดไลน์มาสอบถามบิวก่อนได้ หรือส่งเอกสารให้บิวประเมินเบื้องต้นก่อนได้นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ แล้วก็ส่งรถให้ได้ทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะคะ ใครสนใจรีบทักมาจับมาจองนะคะ ไม่งั้นจะอดนะ รถไปไวแน่นอนนะคะ สวยขนาดนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะ ถ้าบิวมีรถสวยๆดีๆบิวจะมานำเสนอให้พี่ดูเป็นที่นี่ที่แรกนะคะ และถ้าใครนะคะ อยากจะจองก็รีบโทรมาได้เลยนะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ แอดไลน์มาสอบถามบิวก่อนได้เลยนะจ๊ะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ